ที่นี่ชายหาดปากเมงครับ สมัยเป็นเด็กผมมาบ่อยมาก ไม่ได้มานานประมาณสักสามสิบปีได้แล้วที่ไม่ได้มาที่นี่ เป็นชายฝั่งทะเลอันดามันนะครับ อันนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ตกแม่น้ำตกทะเลก็ว่าได้ บรรยากาศดีครับ ลมเย็นๆ สบาย ผู้คนไม่พลุกพล่าน เป็นชายหาดทอดยาวไปเลยนะครับ สวยงามครับ บรรยากาศดีมาก อากาศเย็นสบาย